สวัสดีครับ วันนี้เรา จะพาเพื่อนๆ มาชมการ กินอาหารยุค ประหยัดนะครับ ยุคประหยัดของเรา เมนูไหนครับที่ผม จะกล่าวถึงว่ามันเป็นการ ทานอาหารของร้านของเรานะครับ แต่มันจะมีเมนูเด็ดหนึ่งเมนูนะครับที่ผมจะ ทำให้ท่านดูนะครับ คือเมนู อันนี้นะครับ เอาละครับ เราไปชมกัน ว่าทำกันอย่างไรถึงเรียกว่าเมนูประหยัดนะครับ เปิดให้ดูนะครับเมนูนี้เลย นี่เลยครับ เอาละคราวนี้เราไปดูกันว่า ทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าประหยัดนะครับเดี๋ยวเราเชิญเข้าไปชมกันข้างในดีกว่านะครับ นี่นะครับที่เราเตรียมวัตถุดิบมาแล้วนะครับ ก็มีวัตถุดิบก็คือ ไข่นะครับไข่3ใบ แล้วก็พริกแดง คนที่ชอบเผ็ดหน่อยก็พริกแดงถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องมีเครื่องปรุงอะไรมากมายแล้วก็มี น้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชเราก็แกะยี่ห้อออกแล้วเพราะว่า เลือกใช้เอาเองนะจะใช้ยี่ห้ออะไรของน้ำมันนะครับแล้วก็คั่วกลิ้งนะครับในคั่วกลิ้งนะฮะ คั่วกลิ้ง แพงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจากร้านเรานะครับนี่50 บาทนะครับ50 บาท ขีดครึ่งนะขีดครึ่งกว่าๆนิดๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ คราวนี้เราก็ เดี๋ยวมาเตรียมชมกันนะว่าทำยังไงนะครับ แกเตรียมพร้อมนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เอาเริ่มกันที่ว่าผมนี่ชอบเผ็ดนิดนึงนะครับก็ใส่ นี่ครับพริกแดงจะใช้พริกแดงของผมนะ ก็ผมใช้พริกแดงสัก3 เม็ดนะครับ3 เม็ดหรือ4อ่ะ4นะครับ เม็ดนะฮะ เดี๋ยวนะครับ เอานะครับคราวนี้เราก็ มาหั่นพริกกันนะครับหั่นพริกแดงนะฮะ
แต่ปีเอารถไปจอดปากซอยเลยจอดที่ตึกใหญ่ๆนั่นน่ะที่ว่าของที่เจ้านะแล้วก็ปีเดินมามันจะเป็นทางเข้าไปนั่นนี่มันจะใจร้านของลุงนี่ เออ มีตึกอยู่หันตึกปีก็เดินต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กไปปีจำเลยมันจะมีซอยไปได้น้อยพี่แต่บ่ใจแต่ร้านมันจะอยู่หัวมุมนี่แน่เนี่ย อันนี้ร้านอันนี้ถนนใหญ่เออสามแยกเข้าไปในซอยปีก็เอารถไปจอดในตึกตรงนี้แล้วปีก็เดินมามันก็ผ่านซอยเข้าซอยนี่บ่ใจนะร้านอยู่นี่แหละตรงนี้เลยร้านใหญ่สองห้องเลย เจ้า เจ้าอยู่มุมนี่เลยตั้งนี่กับตั้งหน้าตั้งนี่กับตั้งหน้าเนี่ยเออร้าน
ก็ได้อย่างนี้นะครับพริกแดงนะครับ
ทุกอย่างน่าจะประมาณ
นี่เลย คราวนี้เราก็
ขายน้ำ
มาใช้ไข่นะครับไข่ใช้3ใบนะเพราะเราต้องทานกันทั้งครอบครัวนะครับ
คือมันติดถนนเลยปีจี้เนี่ยติดไปเปียไปก็ได้
นี่เลยครับ
เนี่ยปีอยู่ตรงนี้แหละซอยนี่มันจะเป็นถ้าใครเยี่ยมปลาฉลามอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวขอวางกล้องนะครับ
อันนี้ทางตรงเลยเขาข้ามไปปุ๊บมันจะพอกลางซอยแต่ก่อนแต่ปีเลยไปแล้วรถมาจอดตรงนี้หน้าร้านเขาจอดก็ได้
ใส่เลยครับ
ปีเอารถมาจอดตรงตึกร้านตรงนี้นะแล้วปีก็เดินย้อนกลับมาเนี่ยร้านเขาติดหน้าถนนเลย
แต่อยู่ซอยเนี่ย
บ่ได้อยู่ในซอยร้านเนี่ยร้านหัวมุมเนี่ย
นี่เลยครับ
เออเนี่ยร้านนั่นเนี่ยมันบ่ใจร้าน
ครับเมื่อไข่ได้3ฟองแล้วนะครับได้3ฟองแล้วเราก็ นำคั่วกลิ้งนะครับคั่วกลิ้งที่ซื้อมานะครับจากร้านที่เขา ขาย แต่ผมไม่แน่ใจว่าร้านอื่นจะทำเหมือนของผมหรือเปล่านะครับ แต่ร้านเรานี่คือ ไม่ต้องปรุงอะไรอีกต่อไปเลยครับแค่เอาแกะคั่วกลิ้งนะครับแกะถุงคั่วกลิ้งมานะฮะแกะ ไม่ต้องเติมน้ำปลาไม่ต้องเติมแรงสิ้นนะครับ แค่แกะคั่วกลิ้งมานะฮะ ขอขยับกล้องนิดนึงโอ้ย นี่นะครับแล้วก็เทคั่วกลิ้งใส่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เทใส่ไปเลย นี่เลยครับ เอาละ เทคั่วกลิ้งใส่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนนะครับใช้ช้อน คนครับคน นะครับ แค่นี้นะครับคนแล้วก็ เมื่อคนเสร็จแล้วเราก็ เอามาอยู่ที่แก๊สแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาใช้น้ำมันนะครับน้ำมันเท ใส่ กระทะนะครับ นี่เลยครับ เทน้ำมันใส่นะครับแล้วก็ติด แก๊สนะครับ ติดแก๊ส ขออนุญาตวางกล้องอีกนะครับถ่ายทำคนเดียว อาจจะยากนิดนึง ติดแก๊สนะครับ เปิดไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องเปิดไฟแรง แล้วเราก็นำไข่นะครับนำไข่ที่เรา ได้ทำแบบ เสร็จอย่างนี้แล้วนะครับเราก็มาเทเดี๋ยวเราเดือดยังครับ ยังไม่เดือดนะฮะเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดเราก็เทไข่ที่เราทำไว้เนี่ย ก็ใส่แล้วก็ เดี๋ยวดูหน้าตาของมันนะครับ เอาละน้ำมันก็เริ่ม เดือดนะครับก็เทใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี้เลยครับนี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ ขออนุญาตวางกล้องนะครับ กำลังเดือดนะครับ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันนะครับ กำลังเดือดเลย หอมมากเลยครับหอมมาก นี่เลยครับเสร็จแล้วหน้าตาของ ไข่เจียวหมูไข่เจียวคั่วกลิ้งหมูสับนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ทานกันได้ทั้งครอบครัวนะฮะก็ซื้อมา50 บาทแล้วก็เพิ่มไข่3 ใบไม่ต้องปรุงอะไรนะครับไม่ต้องปรุงอะไรเลย ใส่ไปก็ขึ้นกระทะขึ้นไฟได้เลยนะหน้าตาก็ออกมาแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟ